กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ คลิปนี้เป็น คลิปสรุปล่างก็ว่าได้นะครับผมครับ ก็คือหาตัวชนล่าง เอามารวม นะฮะหาตัวชนที่เยอะที่สุดนะฮะเอามารวม แล้วก็สรุปล่างนะฮะ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับ ที่ติดตามนะครับผมครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับผมครับ ล่าง 0 1 คลิปนี้เป็นเด่นตัวเดียวนะครับผมจะไล่ตั้งแต่ตัวเลข8ตัว ไปเหลือตัวเดียวนะครับ ก็อยากทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อันนี้คือล่างนะครับที่ชนกันเยอะที่สุดนะครับแต่3นี่ ไม่ชนนะครับไม่มีเลย3ไม่มีเลย แต่ก็จะเก็บไว้เป็นตัวกันนะครับ3เก็บไว้ก่อนครับ51นี่ก็เด่น5นะครับหลัก10เดี๋ยวจะยาว นี่ฮะคือเด่นสุดแล้วนะครับ6มีแค่สูตร6มีแค่สูตรเดียวใช่ไหม6มีแค่สูตรเดียว8มี2สูตร1มี3สูตร7มี4สูตร4สูตร ไม่ใช่สิ1 2 3 4 5 6นะฮะ7มี6สูตรนะฮะ6 7 8 6มีสูตรเดียว8มี2สูตร อยู่ใส่หลัก นี่นะฮะเด่นสุด0 5 7 9แล้วก็เด่นสุดๆนะครับ0 5 0 7รอง0 9นี่ล่างนะครับผมครับนี่ล่าง เด่นที่สุดนะครับ เม็ดเดียว คลิปก่อนหน้านี้ผมให้ 71 นะฮะคลิปนี้ผมจะให้ตัวนี้ครับ07 <coughs> I love you <coughs> 07 เม็ดเดียวครับผมครับคลิปนี้นะฮะ คือไม่อยากนำเสนอนานนะครับ ที่ชนกันเยอะที่สุดคือ 7 ครับ 7 ล่าง ครับผม 1 มิถุนายน อันนี้ว่าไปตามสูตรนะครับ 7 มี 5 สูตรนะครับ 6 มีแค่สูตรเดียวนะครับ อ่ะตัวกัน นะครับ กัน 80 มี 90 มาแล้ว หาเขากินวิหาร เด่นสุดนะฮะก็คือ 7 แต่ เด่น ก็คือเด่นล่างเนี่ยเด่นที่สุดนะฮะ05 07 57 ตัวกันคือ 09 เดี๋ยวกัน ตัวกัน 09 ได้แล้วอ่ะ 09 79 75 นี่คือตัวกันนะครับ เม็ดเดียว 70 ก็คือ 07 นอกใจแล้วครับโอนใจแล้ว
โทรมาแล้วบอก
เรียบร้อยแล้วครับครับผม
โอเค
มีแค่นี้ครับผมล่าง ว่ากันไปตามสูตรนะครับผมครับ 7 มี 5 สูตรนะครับ แล้วก็จะทยอยลงคลิปเด่นบนรัวๆนะฮะ
เก็บปลาเก็บตัว
เก็บปลาเก็บปลาเมื่อกี้ปลาบืน ไปเก็บปลามาครับ
นี่อ่านมัน
พี่น้องเข้าใจครับว่าปลาบืนไหมครับ ฝนตกนะครับคือปลาเป็นว่ายทวนน้ำ ฝนตกมาปลามันบืนครับผมปลามันบืน ปลาบืน นั่นละเอา
โอ้ยโอ้ยเนี่ยนี่แม่งคือยังงอมปลาได้ป่ะเนี่ย
หอดใส่นอบัดนี้เนาะ
บางกันที่
ครับผมครับล่างงวดนี้นะฮะ
เจ๊นี่เจอกันคนมาเจ๊
ฟัน 7ครับ ล่างงวดนี้ฟัน 7นะครับ
บอกบักสุบินมากินข้าวนะ บอกว่าบีมไม่กินเขา
จะพูดอะไรเมื่อกี้ลืมไปแล้ว ครับผมครับก็ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมครับอีกสักช่องหนึ่งนะครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนครับผมครับขอฝากคำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะฮะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ก็เพียงแค่แนวทางนะครับผมครับแค่แนวทางนะครับผม แค่แนวทาง พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับผมครับ แต่สูตรเด่นล่างงวดประจำวันที่1มิถุนายนงวดนี้นะครับเด่นที่สุดก็คือ7ครับ70เม็ดเดียว79มาตัว ชน7วิ่งลูดเหรอ ล่างนี่7เม็ดเดียว เอาเป็นว่า07ล่างนะครับผม เม็ดเดียว07ครับผม <coughs> สายวิ่งสายลูดนะครับผมครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผมครับ ขออีกสักรอบครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับผมครับไปหาซื้อลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะผมก็จัดมาแล้วล่ะครับ07หลายใบอยู่0770นะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ